สวัสดีค่ะ ยามเที่ยงค่ะ พาลูกๆมาอาบน้ำหนองใหม่นะคะ พาลูกๆมาอาบน้ำหนองใหม่ค่ะ น้ำกว้างมาก นอนฟินกันเลยค่ะ ลุงข้างอันหน้าข้างบ้านค่ะ หน้าข้างกันนั่นแหละค่ะ อีกฝั่งถนนนะคะ ลูกๆก็ฟินค่ะ น้ำหลายค่ะ น้ำหลาย น้ำใส เพราะว่าบ่มีควายฝูงอื่นเลยค่ะ มีแต่ควายยายรัตน์อยู่แถวนี้ค่ะ เลี้ยงคนเดียวค่ะ แถวนี้ค่ะ แล้วก็จะมีงัว เพิ่นก็บ่ลงอาบน้ำเนาะ งัวเพิ่นก็เอาปากลงจุ่มลงกินซื่อๆค่ะ เพิ่นก็บ่ลงน้ำเนาะค่ะเนาะค่ะ มีแต่ควายยายรัตน์นี่ก็สบายไปเลยค่ะ แต่ว่าหญ้าก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ ฝั่งนี้ หญ้าบ่ค่อยมีปานใดค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ แต่ว่าเฮาก็เอาเพิ่นมาอาบน้ำค่ะ เอาเพิ่นมาอาบน้ำเนาะ เพิ่นก็บ่กล้าลงเลิกปานใดค่ะ เพิ่นก็ อย่าไปกวนกันนะลูก อย่าไปกวนกันนะ เพิ่นก็บ่ลงเลิก เพิ่นก็บ่กล้าลงเลิกปานใดค่ะ เพิ่นย้านของกันเนาะค่ะเนาะค่ะ เพิ่นย้านอันน้ำลึกค่ะ เพิ่นบ่เคยมาค่ะ ปีที่แล้วเพิ่นมาอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นคงสิจำบ่ได้เนาะว่าเพิ่นเคยมาเนาะ เพิ่นก็เลยอาบแต่อยู่แถวริมตาฝั่งค่ะ แต่ว่าน้ำก็ยังหลายอยู่ค่ะ อยู่ริมตาฝั่งน้ำก็ยังหลายอยู่ค่ะ นาลุงเนาะค่ะเนาะ นาลุงค่ะ อาบน้ำแถวตาฝั่ง อย่าไปไกลนะลูก อย่าไปไกลนะ ตัวตึง ตัวตึงค่ะ ตัวตึงตัวนี้ ตัวตึงชอบไปอาบน้ำไกลๆค่ะ ต้องดึงไว้นะคะ อย่าไปไกลลูก อย่าไปไกล อย่าไปไกลนะลูกเด้อ อย่าไปไกลนะคะ อย่าไปไกลนะ เพิ่นมักไปอาบไกลๆค่ะ ตัวน้อยๆนี่ค่ะ ตัวตึงของคอกเนาะค่ะเนาะ ตัวตึงประจำคอกเลยค่ะ ขี้ดื้อค่ะ ขี้ดื้อ ตัวอื่นก็บ่ค่อยเท่าใดเนาะค่ะเนาะ มาคนเดียวค่ะ มาคนเดียว น้องสาวเพิ่น น้องสาวพาเพิ่นไปหาหมอค่ะ พาลุงเพิ่นไปหาหมอเนาะค่ะเนาะ เราก็เลยมาผู้เดียวค่ะ บ่ไกลบ้านปานใดล่ะค่ะ บ้านก็แนมเห็นอยู่ค่ะ นู่น เห็นอยู่ไกลๆพู้นค่ะ ฝั่งทางพู้นค่ะ บ้านก็อยู่นู่น มองเห็นอยู่ไวๆอยู่ค่ะ ก็นามาอยู่ค่ะ ป่าก็จะมีอยู่รอบๆฝั่งนู้นค่ะ ป่าก็ไม่หนามากเลยค่ะ ห้วย เป็นลำห้วย เป็นลำห้วยสาธารณะนะคะ ค่ะ เป็นลำห้วยสาธารณะค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีกำลังใจนะคะ กำลังใจที่ส่งให้นะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวดูค่ะ ลูกๆอาบน้ำกันจ้า ลูกๆอาบน้ำอย่างฟินเลยค่ะ อันต้นนี้เพิ่นท้องค่ะ เพิ่นท้องค่ะ เพิ่นก็บ่กล้า เพิ่นก็บ่กล้าลงเลิกปานใดค่ะ เพิ่นย้านเพิ่นขึ้นมาบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีนะคะ